สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานแบบดาวหกเหลี่ยมแบบใหม่นะคะ ซึ่งตรงกลางนะคะก็จะเป็นลักษณะหลุมลึกแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์สอง เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการทำนะคะ เริ่มต้นการทำนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว หกสิบห้า เซนติเมตร จำนวน สาม เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นนะคะ พับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างอีกหนึ่งฝั่งไว้ที่ สาม เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มการทำฐานสาม ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนนะคะ สองเส้นเหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง เมื่อเส้นที่หนึ่งนะคะ เราตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวนะคะ ขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม ให้เพื่อนๆสอดลอดผ่านเข้าไปในห่วงของเส้นที่หนึ่งนะคะ จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สองลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับนะคะ พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นจะเป็นการคว่ำลงทุกเส้นนะคะ เนี่ยค่ะ แนวเส้นริบบิ้นจะคว่ำลงแบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นมากยิ่งขึ้นค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มการทำฐานหกค่ะ โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนก่อนเท่านั้นของทุกมุมนะคะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งค่ะ จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆนะคะ พับเฉียงอ้อมไปทางด้านขวาค่ะ ปลายเส้นจะอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองฝั่งขวานะคะ พับเฉียงอ้อมไปทางด้านซ้ายค่ะ ปลายเส้นก็จะมาอยู่ด้านซ้ายล่างแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายเส้นด้านบนนะคะ พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างค่ะ สังเกตแนวเส้นจะอ้อมมาทางด้านซ้ายฝั่งนี้นะคะ จากนั้นค่ะสอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งค่ะ และดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ ในคลิปนี้นะคะริบบิ้นค่อนข้างที่จะจับยากนิดนึงค่ะ ต้องค่อยๆทำค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะพาดเส้นริบบิ้นลงไปตรงช่องที่สองทางด้านขวานะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ ริบบิ้นเส้นที่เราจับ จากนั้นนับไปอีกสองช่องทางด้านขวา ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง พาดเส้นที่หนึ่งลงไปในช่องที่สองที่นับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนจากขวาไปซ้ายจนกว่าจะครบทั้งสี่เส้น จากนั้นนะคะ ประขอเพิ่มเติมค่ะ ให้เพื่อนๆยึดแล้วก็จำตรงส่วนของริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่เราได้พาดลงไปตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เมื่อเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้ว เราจะเริ่มการสอดเก็บเข้าไปนะคะ ตรงเส้นที่หนึ่งตรงนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเราหาเส้นที่หนึ่งไม่เจอนะคะ ค่อนข้างที่จะหามุมสอดยากค่ะ เราต้องจำไว้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเส้นที่หนึ่งเสร็จแล้ว จากนั้นเส้นที่สองฝั่งขวา พาดลงไปตรงช่องที่สองเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใช้มือซ้ายประคองเส้นริบบิ้นไว้ด้านล่างนะคะ จากนั้นเส้นที่สามค่ะ พาดเข้ามาตรงช่องที่สองเหมือนเดิม ใช้มือประคองเส้นริบบิ้นไว้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ พาดเข้ามาหน้าเส้นที่สองหรือว่าช่องที่สองเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ ริบบิ้นด้านบนจะเหลือเพียงสองเส้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บ เส้นที่หนึ่งในการสอดนะคะ จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นนะคะ โค้งเข้าหาตัวตามแนวริบบิ้น จากนั้นค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปตรงเส้นที่หนึ่งที่เราทำนะคะ ที่ปาบอกให้เพื่อนๆจำไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ นะคะ สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งแบบนี้ และดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่สองในการสอดค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าตามแนวริบบิ้น จากนั้นค่ะ สอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิมของเส้นที่หนึ่งเนี่ยค่ะ แล้วเราเบี่ยงออกทางช่องฝั่งขวามือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นค่อนข้างที่จะจับยากนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นที่หนึ่งตรงนี้เราก็สอดเบี่ยงออก ตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดได้ครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆดึงเส้นริบบิ้นให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปนะคะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นนะคะ เราจะพาดเส้นริบบิ้นลงไปตรงช่องที่สองทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นการทำริบบิ้นเส้นที่เราจับ จากนั้นนับไปอีกสองช่อง ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง พาดเส้นที่หนึ่งลงไปในช่องที่สองที่นับ จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มการทำเส้นต่อไปโดยเวียนไปทางขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทั้งสี่เส้น และประขอเพิ่มเติมเหมือนเดิมค่ะ ในรอบนี้เราก็จำตรงส่วนของริบบิ้นเส้นที่หนึ่งเส้นที่เราพาดลงไปไว้เหมือนเดิมค่ะ เพื่อที่ว่าเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วจะได้สอดปลายเส้นเข้ามาตรงช่องที่หนึ่งเราตรงนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ พาดเข้าไปตรงช่องที่สองทางด้านขวาเหมือนเดิม เส้นที่สามค่ะ เหมือนเดิมค่ะ พาดข้ามเข้าไปตรงช่องที่สองเหมือนเดิม สุดท้ายเส้นที่สี่ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พาดข้ามมาตรงช่องที่สองเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อเรานะคะ พาดเส้นริบบิ้นมาจนครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เส้นที่หนึ่งในการสอดนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวริบบิ้น จากนั้นนะคะ สอดปลายเส้นเข้าไปตรงช่องที่หนึ่งค่ะ ตรงเส้นที่หนึ่งที่เราทำนะคะ ที่ปาบอกเพื่อนๆจำตั้งแต่เบื้องต้น จากนั้นก็ดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่สองในการสอดค่ะ เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งมาตามแนวเส้นค่ะ แล้วสอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมของเส้นที่หนึ่ง แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งขวามือที่ติดกันค่ะ แบบนี้นะคะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันค่ะ เมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนำเหรียญมาค่ะ ให้เพื่อนๆหยอดเหรียญเข้าไปด้านในเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องดึงแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้แนวเส้นริบบิ้นของเรายับได้ ต้องค่อยๆดึงค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการสอดนะคะ เส้นที่หนึ่งให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งกับตัวเรานะคะ จากนั้นเส้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสองช่องทางด้านขวา แบบนี้ค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนจากขวาไปซ้ายจนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ สอดเก็บมุมหมุนวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น จับแค่พอเบามือนะคะ ไม่ต้องดึงแรงจนเกินไปค่ะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆไล่มุมดึงเก็บไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ระยะกลีบที่เท่ากัน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีการสอดค่ะ เพื่อนๆจับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนหนึ่งเส้น จากนั้นนะคะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งกับตัวเรา แล้วก็สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านสองช่องทางด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปค่ะ เราก็จะทำเวียนจากขวาไปซ้ายจนกว่าจะครบทุกเส้น สอดเก็บมุมหมุนวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ แบบเดิมค่ะ เมื่อได้ระยะตรงส่วนนี้นะคะ เราสอดเก็บเสร็จแล้ว จากนั้นนะคะ เพื่อนๆใช้นิ้วฝั่งไหนก็ได้นะคะ กดตรงกลางตรงนี้ให้เป็นลักษณะหลุมลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็พลิกกลับด้าน แล้วก็สอดเก็บซ้ำเหมือนเดิมเลยค่ะ วนไปเรื่อยๆจนกว่า จะครบทุกเส้น ทำแบบเดิมเลยค่ะ สอดเก็บมุมไปนะคะ เมื่อสอดครบแล้วดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ จะเป็นการทำวนซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ สอดเก็บมุมในลักษณะเดิมจนกว่าปลายเส้นริบบิ้นจะเหลือสั้นที่สุดค่ะ เมื่อเส้นริบบิ้นของเราดูกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็พลิกกลับด้าน แล้วก็สอดเก็บมุมเหมือนเดิมค่ะ โดยการสอดลอดผ่านสองช่องทางด้านขวาเช่นเดิมค่ะ สอดเก็บในลักษณะนี้วนไปทางด้านหน้าด้านหลังสลับกันวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าปลายเส้นจะเหลือสั้นที่สุดนะคะ เมื่อเราสอดครบแล้วดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ ปลายเส้นริบบิ้นของเราเหลือสั้นแล้ว ปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดค่ะ วิธีการตัดนะคะ เพื่อนๆดึงปลายเส้นย้อนไปฝั่งตรงข้าม จากนั้นก็ตัดให้ชิดค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ใช้ปลายนิ้วดันตรงส่วนของปลายเส้นเข้าไปด้านในค่ะ แบบนี้ค่ะ จะทำให้เราตัดง่ายมากมากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีการตัดในลักษณะนี้ ค่ะ แล้วเมื่อเราตัดปลายเส้นริบบิ้นออกจนครบแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเหรียญโปรยทานรูปดาวหกแฉกแบบใหม่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะหลุมแอ่งลึกๆ ตรงด้านบนหน้าโชว์ตรงนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ